เสียงหัวใจที่เต้นแรงจนได้ยินชัดในหูเสียงหายใจที่เริ่มถี่ขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลมือข้างหนึ่งรู้สึกหนักจนยกไม่ขึ้นริมฝีปากเริ่มเบี้ยว และลิ้นเริ่มพันกันคำพูดที่ต้องการจะเปล่งออกมากลับกลายเป็นเสียงอ้อแอที่ตัวเองแทบไม่เข้าใจภาพตรงหน้าเริ่มสั่นไหวราวกับกล้องที่หลุดโฟกัสนี่คือสัญญาณที่ร่างกายพยายามบอกว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะอันตรายที่เรียกว่าโรคหลอดเลือดสมองแต่หากในขณะนั้นไม่มีใครอยู่ใกล้ไม่มีคนช่วยเหลือไม่มีเสียงเรียกปลอบใจมีเพียงตัวคุณคนเดียวที่ต้องเผชิญ มันคือการทดสอบสติที่โหดร้ายที่สุดที่ชีวิตมอบให้เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการแข่งกับเวลาแข่งกับสมองของตัวเองที่กำลังขาดเลือดและออกซิเจนอย่างต่อเนื่องหากคุณล้มลง โดยไม่มีการตอบสนองหรือไม่รู้วิธีช่วยตัวเองสมองอาจเริ่มตายภายในไม่กี่นาทีในนาทีแรกของการเกิดอาการสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้ตัวว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริงเพราะหลายคนมักคิดว่าเป็นเพียงอาการเวียนหัวธรรมดาหรือเหนื่อยจากความเครียดแต่ความแตกต่างของโรคหลอดเลือดสมองคือมันมาแบบเฉียบพลันไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าหากคุณรู้สึกว่า ครึ่งหน้าเริ่มชาปากเบี้ยวยิ้มไม่เท่ากันแขนข้างหนึ่งไม่มีแรงพูดไม่ชัดหรือมองเห็นภาพซ้อนคุณต้องรับรู้ทันทีว่านี่คือภาวะที่ต้องลงมือทำอะไรบางอย่างในตอนนี้ไม่ใช่รอให้ดีขึ้นเอง เมื่อเริ่มรู้ตัวว่ามีอาการหลอดเลือดสมองสิ่งแรกที่ควรทำคือหยุดทุกอย่างทันทีห้ามพยายามเดินหรือเคลื่อนไหวแรงๆเพราะแรงดันภายในหลอดเลือดอาจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองน้อยลงกว่าเดิมให้ค่อยๆนั่งลงในที่ที่ปลอดภัยที่สุดเช่นพื้นห้องหรือใกล้กำแพงที่สามารถพิงได้หากอยู่ในห้องครัวหรือห้องน้ำให้พยายามออกมาที่บริเวณโล่งที่ไม่มีสิ่งของแหลมคมเพราะถ้าคุณล้มลงโดยไม่มีใครช่วยอาจได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมจากการกระแทกหรือของตกใส่ หลังจากที่จัดท่าตัวเองให้ปลอดภัยแล้วให้พยายามหายใจเข้าออกลึกๆอย่างช้าๆเพื่อควบคุมจังหวะหัวใจอย่าพยายามฝืนพูดหรือขยับปากเพราะจะทำให้ร่างกายเครียดและออกซิเจนที่สมองลดลงพยายามโฟกัสไปที่ลมหายใจเท่านั้นหายใจเข้าลึกๆนับ หนึ่งถึงห้า แล้วผ่อนออกนับ หนึ่งถึงห้า ทำซ้ำอย่างต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม นาทีเพื่อให้สมองได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแม้มันจะไม่เพียงพอในการรักษาโรคแต่ช่วยยืดเวลาของเซลล์สมองไม่ให้ตายเร็วเกินไป ขั้นตอนต่อมาคือการเรียกความช่วยเหลือแม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียวแต่ในยุคปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่ช่วยได้มากกว่าเดิมโทรศัพท์มือถือคืออุปกรณ์ช่วยชีวิตที่สำคัญที่สุดพยายามคลานหรือเลื่อนตัวไปหาโทรศัพท์ให้ได้หากมือข้างหนึ่งยังขยับได้ให้ใช้มือข้างนั้นกดปุ่มโทรฉุกเฉินหรือโทร หนึ่งหกหกเก้า ซึ่งเป็นสายด่วนกู้ชีพของโรงพยาบาลในประเทศไทยหากอยู่ต่างประเทศให้กดหมายเลขฉุกเฉินตามประเทศนั้นเช่น เก้าหนึ่งเอ็ด หรือ หนึ่งหนึ่งสอง อย่ากลัวว่าจะพูดไม่ชัดเพราะเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินผ่านการฝึกให้เข้าใจผู้ป่วยที่พูดลำบากคุณเพียงพูดช้าๆว่าสโตรกหรืออัมพาตพร้อมบอกที่อยู่ของคุณเท่าที่ทำได้ หากโทรศัพท์อยู่ไกลเกินเอื้อมแต่ยังมีเสียงเรียกได้ให้พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยเสียงที่มีอยู่ทั้งหมดในตัวคุณเสียงอาจไม่ดังมากเพราะกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่บางครั้งเสียงนั้นอาจช่วยให้เพื่อนบ้านหรือคนใกล้เคียงได้ยิน และรีบเข้ามาช่วยเหลืออย่ารู้สึกอายที่จะร้องขอเพราะในสถานการณ์แบบนี้ชีวิตสำคัญกว่าทุกสิ่ง ถ้าคุณไม่สามารถขยับแขนขาได้เลยให้พยายามขยับนิ้วหรือเท้าทีละน้อยเพื่อกระตุ้นระบบประสาทให้ยังคงทำงานอยู่บ้างการขยับเล็กน้อยจะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายชาไปทั้งข้างลองบีบนิ้วมือ หรือกระดิกนิ้วเท้าช้าๆแม้จะยากแต่ทุกความพยายามมีค่าเพราะมันคือการยื้อชีวิตตัวเองให้อยู่ต่ออีกไม่กี่นาทีจนความช่วยเหลือมาถึง อีกเทคนิคหนึ่งที่แพทย์บางคนแนะนำคือการนวดเบาๆบริเวณใบหน้าและแขนขาที่ชา เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และลดแรงดันที่สะสมในเส้นเลือดฝอยวิธีนี้ไม่สามารถรักษาได้แต่ช่วยให้เลือดบางส่วนยังคงหมุนเวียน และลดอาการชาเฉียบพลันได้บ้างอย่ากดแรงเกินไปแค่ใช้ปลายนิ้วลูบวนเบาๆแล้วหายใจเข้าช้าๆพร้อมกับนับในใจเพื่อไม่ให้ตื่นตระหนกหากอาการเกิดขึ้นขณะที่คุณอยู่บนเตียงให้พยายามพลิกตัวให้นอนตะแคงข้างซ้ายศีรษะยกสูงขึ้นเล็กน้อยประมาณ สามสิบ องศาท่านี้ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปสมองได้ดีขึ้นและลดโอกาสที่เลือดจะคั่งอยู่ในหลอดเลือดส่วนที่ตีบอย่านอนราบหรือหงายหน้าโดยศีรษะต่ำเพราะจะทำให้เลือดไหลเวียนผิดจังหวะและเพิ่มแรงดันในสมองในขณะที่รอความช่วยเหลือห้ามกินอาหารดื่มน้ำหรือกินยาใดๆโดยเฉพาะยาแก้ปวดหรือยาแอสไพรินเพราะหากคุณไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกการกินยาผิดประเภทอาจทำให้อาการเลวร้ายลงหากเป็นหลอดเลือดแตกการกินยาละลายลิ่มเลือดอาจทำให้เลือดออกมากขึ้นในสมอง และนำไปสู่ความตายได้สิ่งเดียวที่ควรทำคือพยายามสงบจิตใจและประคองตัวให้อยู่ในท่าที่ปลอดภัย อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยยื้อเวลาได้คือการจิ้มนิ้วให้เลือดออกเล็กน้อยซึ่งเป็นเทคนิคฉุกเฉินที่คนบางกลุ่มใช้ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกหลักการคือการลดแรงดันเลือดในร่างกายเล็กน้อยโดยให้เลือดออกบางส่วน แต่ต้องทำด้วยความระมัดระวังสูงสุด และเฉพาะในกรณีที่ไม่มีทางช่วยตัวเองได้เลยให้ใช้เข็มสะอาดหรือของแหลมเล็กๆแทงปลายนิ้วทั้งสิบให้เลือดไหลออกเล็กน้อยจากแต่ละนิ้วแล้วนวดเบาๆเพื่อให้เลือดหมุนเวียน เทคนิคนี้ไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ชัดเจนแต่มีรายงานว่าช่วยให้ผู้ป่วยบางคนมีสติได้นานขึ้นก่อนรถพยาบาลมาถึงในขณะเดียวกันพยายามไม่ให้ร่างกายเย็นเพราะอุณหภูมิที่ลดลงจะทำให้การไหลเวียนของเลือดช้าลงหากอยู่ในห้องแอร์ หรือบริเวณที่ลมแรงให้ห่มผ้าบางๆหรือคลุมตัวด้วยเสื้อผ้าที่มีอยู่ใกล้มือความอบอุ่นจะช่วยให้ร่างกายคงแรงไว้ได้อีกระยะหนึ่งหากเหงื่อออกมากให้ใช้ผ้าซับเบาๆเพราะร่างกายที่ชื้นจะทำให้สูญเสียพลังงานได้เร็วในช่วงเวลานี้สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าสูญเสียสติเพราะความกลัวและความสิ้นหวังจะทำให้ระบบประสาทสั่งการรวนการควบคุมการหายใจและหัวใจผิดจังหวะพยายามพูดกับตัวเองในใจว่าฉันต้องรอดฉันกำลังทำถูกทางเพื่อให้สมองส่วนอารมณ์ทำงานเชื่อมโยงกับส่วนสั่งการคุณอาจลองนึกถึงคนที่คุณรักหรือเหตุผลที่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปภาพเหล่านั้นจะกระตุ้นสมองให้หลั่งสารเอนดอร์ฟินออกมาเล็กน้อยช่วยลดความเครียดและรักษาสมดุลของระบบหัวใจ ถ้าคุณยังมีแรงพอใช้เวลาช่วงนี้เขียนข้อความสั้นๆในโทรศัพท์เช่นฉันเป็นสโตรกอยู่บ้านคนเดียวช่วยเรียกรถพยาบาลมาด่วนแล้วส่งให้คนใกล้ชิดหรือโพสต์ในกลุ่มครอบครัวเพราะแม้ข้อความนั้นจะพิมพ์ผิดบ้างแต่เพียงคำว่าช่วยก็อาจเพียงพอให้คนที่เห็นรีบโทรกลับมาหาคุณหรือแจ้งเหตุฉุกเฉินแทน บางคนอาจเลือกเปิดเสียงเรียกเข้าหรือเปิดลำโพงโทรศัพท์ให้ดังที่สุดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินสามารถฟังเสียงรอบข้างและระบุตำแหน่งได้จากระบบ จี พี เอส หากโทรศัพท์มีระบบเรียกฉุกเฉินอัตโนมัติเช่น เอส โอ เอส หรือปุ่มสั่งงานด้วยเสียงให้พูดคำว่าช่วยด้วยหรือโทร หนึ่งหกหกเก้า ระบบอาจตอบสนองโดยไม่ต้องกดปุ่มเมื่ออาการเริ่มทรงตัวอย่าพยายามลุกขึ้นยืนหรือเดินเพราะอาจทำให้ล้มและเลือดในสมองไหลเวียนผิดปกติให้อยู่ในท่าเอนตะแคงต่อไปจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึงหากเริ่มรู้สึกง่วงหรือสติเริ่มเลือนพยายามกัดฟัน หรือขยับกรามเพื่อกระตุ้นตัวเองให้ยังรู้สึกตัวห้ามหลับโดยเด็ดขาดเพราะหากคุณหมดสติสมองอาจขาดเลือดถาวร ทุกการเคลื่อนไหวทุกลมหายใจและทุกความพยายามในช่วงเวลาเหล่านั้นคือการต่อสู้ของมนุษย์กับความตายอย่างแท้จริงโรคหลอดเลือดสมองไม่ได้เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่ และไม่เลือกอายุ แต่เลือกคนที่ไม่รู้เท่านั้นเป็นเหยื่อหากคุณรู้วิธีเอาชีวิตรอดอย่างมีสติ เมื่ออยู่คนเดียวคุณจะมีโอกาสรอดมากกว่าครึ่งก่อนความช่วยเหลือมาถึงเพราะสิ่งที่ยื้อชีวิตได้ไม่ใช่เพียงยาในโรงพยาบาลแต่คือความเข้าใจ และความพร้อมในวินาทีที่เวลาหยุดเดิน เมื่อสัญญาณของโรคหลอดเลือดสมองเริ่มปรากฏขึ้นขณะคุณอยู่เพียงลำพังการรู้จักขั้นตอนปฐมพยาบาล และการขอความช่วยเหลืออย่างถูกต้อง คือสิ่งที่สามารถตัดสินชะตาชีวิตได้จริงทุกนาทีที่ผ่านไปเซลล์สมองนับล้านตายลงจากการขาดเลือด และออกซิเจน การช่วยเหลือตัวเอง ตั้งแต่วินาทีแรกจึงสำคัญกว่าทุกสิ่ง เพราะแม้คุณจะไม่ได้เป็นแพทย์หรืออยู่ใกล้โรงพยาบาล แต่การรู้ขั้นตอนพื้นฐานจะช่วยยืดเวลาชีวิตก่อนถึงมือแพทย์ได้อย่างมาก ทันทีที่รู้ตัวว่ามีอาการของโรคหลอดเลือดสมองเช่นปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ชัด หรือรู้สึกเวียนหัวรุนแรงอย่าพยายามเดินอย่าฝืนทำกิจกรรมใดๆให้รีบหยุดทันที เพราะการเคลื่อนไหวอาจทำให้ความดันในสมองสูงขึ้น และเพิ่มความเสียหายต่อหลอดเลือดให้คุณพยายามหาที่นั่งหรือนอนในที่ปลอดภัยหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีของตกของแหลม หรือพื้นที่แข็งเช่นพื้นห้องน้ำหรือมุมโต๊ะหากอยู่ในห้องนอนให้พิงหมอน หรือผนังเพื่อพยุงตัวในท่ากึ่งเอน ขั้นตอนแรกที่ควรทำคือการเช็คตัวเอง เพื่อประเมินอาการฟาส ซึ่งเป็นหลักสากลที่แพทย์ทั่วโลกใช้ในการตรวจสอบโรคหลอดเลือดสมองอย่างรวดเร็ว F Face หน้า ลองยิ้มหน้ากระจกหรือสัมผัสแก้มตัวเองถ้าหน้าข้างหนึ่งตก หรือปากเบี้ยวแปลว่ามีโอกาสสูง A Arm แขน ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น พร้อมกันหากแขนข้างหนึ่งตกลง หรือไม่มีแรงแสดงว่าอาจมีหลอดเลือดสมองตีบ S Speech การพูด ลองพูดประโยคสั้นๆ เช่น ฉันไม่เป็นอะไร ถ้าพูดไม่ชัด หรือพูดแล้วเสียงแปลกให้ถือเป็นสัญญาณอันตราย T Time เวลา หมายถึงให้รีบโทรขอความช่วยเหลือ โดยเร็วที่สุดทุกนาทีที่เสียไปคือความเสียหายของสมอง เมื่อแน่ใจแล้วว่าอาการของตนเองสอดคล้องกับฟาสให้รีบจัดท่าทางของร่างกายให้อยู่ในสภาวะ ที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นวิธีที่ถูกต้องคือให้นอนในท่าตะแคงซ้ายศีรษะยกสูงประมาณ สามสิบ องศา โดยใช้หมอนหรือผ้าห่มพับรองไว้ท่านี้ จะช่วยลดแรงดันในกะโหลกศีรษะ และช่วยให้เลือดไหลเวียนเข้าสมองได้ดีขึ้นถ้าอยู่ในท่านั่งให้เอนพิงผนังและพยายามไม่ก้มหน้าเพราะจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองยากขึ้น หลังจากจัดท่าทางเรียบร้อยให้ควบคุมลมหายใจหายใจเข้าให้ลึก และช้าพยายามทำให้จังหวะคงที่ไม่หอบไม่เร่ง เพราะหากหายใจเร็วเกินไปจะทำให้ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดลดลง และส่งผลต่อสมองพยายามโฟกัสกับลมหายใจทุกครั้งนับในใจ หนึ่งถึงห้า เมื่อหายใจเข้า และอีก หนึ่งถึงห้า เมื่อผ่อนออกทำเช่นนี้ซ้ำๆ เพื่อให้สมองได้รับออกซิเจนอย่างสม่ำเสมอ เมื่อร่างกายเริ่มนิ่ง และหายใจได้ดีขึ้นขั้นตอนถัดมาคือการโทรหาความช่วยเหลือ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการเอาชีวิตรอดหากโทรศัพท์อยู่ในระยะ เอื้อมมือให้ค่อยๆ เอื้อมอย่างระมัดระวัง โดยไม่ใช้แรงมากเกินไป เพราะความดันอาจเปลี่ยนฉับพลันใช้นิ้วมือข้างที่ยังขยับได้กดหมายเลขฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า สำหรับประเทศไทย ซึ่งจะเชื่อมต่อกับศูนย์กู้ชีพได้ โดยตรงหากอยู่ในประเทศอื่นให้ใช้หมายเลข เก้าหนึ่ง หนึ่ หรือ หนึ่งหนึ่งสอง พูดให้สั้นและชัดที่สุดเช่นฉันเป็นสโตรกอยู่บ้านคนเดียวขอรถพยาบาลด่วน เจ้าหน้าที่จะถามที่อยู่หรือเบอร์โทรกลับ พยายามตอบเท่าที่จำได้แม้พูดไม่ชัดก็อย่ายอมแพ้ เพราะเจ้าหน้าที่สามารถใช้ระบบติดตามสัญญาณโทรศัพท์ระบุตำแหน่งคุณได้ หากไม่สามารถพูดได้หรือมือสั่นจนกดหมายเลขไม่ได้ให้ใช้ระบบฉุกเฉินในโทรศัพท์เช่นการกดปุ่ม power ห้า ครั้ง หรือกดปุ่ม เอส โอ เอส ซึ่งโทรศัพท์สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่มีติดตั้งอยู่ระบบจะส่งข้อความพร้อมพิกัดไปยังหมายเลขที่ตั้งไว้ล่วงหน้าหากตั้งค่าไว้ล่วงหน้าในแอปพลิเคชันสุขภาพเช่น Medical ไอ ดี ให้แน่ใจว่ามีข้อมูลโรคประจำตัว และเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดูแลได้ถูกต้อง หากคุณไม่มีแรงแม้ แต่จะหยิบโทรศัพท์ให้พยายามส่งเสียงขอความช่วยเหลือให้ดังที่สุดแม้ จะพูดไม่ชัดแต่เสียงร้องหรือการเคาะของแข็งอาจช่วยให้คนใกล้เคียงได้ยินถ้าอยู่ในอาคาร หรือห้องเช่าให้เคาะกำแพง หรือพื้นหลายๆ ครั้งติดต่อกัน เพื่อดึงความสนใจเสียงต่อเนื่องจะสะท้อนออกไปไกลกว่าเสียงร้องธรรมดา ในกรณีที่เริ่มรู้สึกว่าร่างกายข้างหนึ่งชา และเย็นลงให้ใช้มือข้างที่ยังขยับได้ลูบหรือบีบเบาๆบริเวณแขน หรือขาข้างที่ชาเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดอย่าใช้น้ำร้อนประคบ เพราะอาจทำให้หลอดเลือดขยายเร็วเกินไป และเกิดอาการช็อกได้แค่การนวดเบาๆอย่างสม่ำเสมอก็เพียงพอที่จะช่วยให้เลือดยังเคลื่อนไหว อีกเทคนิคที่สามารถทำได้คือการเคลื่อนไหวเล็กน้อยเป็นจังหวะ เช่นขยับนิ้วมือหรือเท้าช้าๆแม้เพียงเล็กน้อยก็มีประโยชน์ เพราะจะช่วยป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อแข็งตัว และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในบริเวณนั้น การเคลื่อนไหวแบบนี้ไม่ควรใช้แรง แต่ให้ทำอย่างอ่อนโยนสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายยังตอบสนองต่อสมอง ขณะรอความช่วยเหลืออย่ากินหรือดื่มน้ำใดๆเด็ดขาด เพราะกล้ามเนื้อในลำคออาจไม่ทำงานปกติ และทำให้สำลักได้ง่ายหากกินยา หรือดื่มน้ำในช่วงที่หลอดเลือดสมองแตกจะเพิ่มความเสี่ยงให้เลือดออกมากขึ้น ซึ่งเป็นอันตรายอย่างร้ายแรงควรเก็บพลังงานไว้ เพื่อหายใจ และมีสติอยู่กับตัวเท่านั้น หากเริ่มรู้สึกวิงเวียน หรือสายตาพร่ามัวให้หลับตาชั่วครู่ แต่ต้องไม่หลับลึกการหลับจะทำให้ร่างกายลดการทำงานของสมองและหัวใจ ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ให้เปิดตาเป็นระยะระยะ และมองรอบห้องเพื่อกระตุ้นสมองส่วนการรับรู้ใช้เสียงพูดคุยกับตัวเอง หรือท่องชื่อคนในครอบครัวในใจ เพื่อให้สมองส่วนความจำยังทำงานการกระตุ้นทางจิตใจเช่นนี้สามารถช่วยให้ สมองชะลอการสูญเสียการทำงานได้เล็กน้อย อีกสิ่งที่ช่วยได้คือการลดแรงดันในร่างกาย ถ้ารู้สึกหัวใจเต้นแรงหรือความดันสูงให้พยายามหายใจลึกๆหลายครั้งติดต่อกัน และคลายเสื้อผ้าที่รัดแน่นเช่นเข็มขัดเสื้อคอปิด หรือยกคอเสื้อออกจากลำคอ เพื่อให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นหากอากาศเย็นเกินไปให้ห่มผ้าบางๆ เพราะความเย็นทำให้หลอดเลือดหดตัว และทำให้เลือดไหลเวียนช้า ในกรณีที่อาการหนัก และเริ่มรู้สึกชาไปทั้งตัวคุณอาจลองใช้เทคนิค จิ้มนิ้วให้เลือดออกเล็กน้อย ในกรณีฉุกเฉินสุดขีด เช่นอยู่ในพื้นที่ห่างไกลไม่มีโทรศัพท์ และไม่มีใครอยู่ใกล้วิธี คือใช้เข็มสะอาดหรือของแหลมเล็กๆแทงปลายนิ้วมือให้เลือดซึมออกเล็กน้อยหนึ่ง สองหยดต่อข้างจากนั้นนวดเบาๆ เพื่อให้เลือดไหลการทำเช่นนี้ มีจุดประสงค์ เพื่อลดความดันในหลอดเลือดอย่างเฉียบพลัน และกระตุ้นการไหลเวียน แต่ควรทำด้วยความระมัดระวัง และเฉพาะเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเท่านั้น หากมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใกล้ตัว เช่นสมาร์ทวอทช์ที่มีระบบตรวจจับการล้มให้เปิดโหมดฉุกเฉินทันทีบางรุ่นจะโทรแจ้งหน่วยกู้ภัย โดยอัตโนมัติ เมื่อพบว่าผู้สวมใส่ล้ม และไม่ตอบสนองในช่วงเวลาหนึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ กลายเป็นตัวช่วยชีวิตที่ทรงพลังโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่คนเดียว ในขณะเดียวกันให้พยายามจดจำเวลาเริ่มต้นของอาการ เพราะข้อมูลนี้จะช่วยแพทย์ในการรักษาอย่างมากหากเจ้าหน้าที่มาถึง และทราบเวลาที่อาการเริ่มขึ้นอย่างชัดเจน พวกเขาจะสามารถตัดสินใจให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ภายในช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งโดยทั่วไปคือภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมงหลังเริ่มอาการการจำเวลาได้แม่นยำ จึงอาจเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตคุณได้ เมื่อรอเจ้าหน้าที่กู้ชีพมาถึงให้เปิดประตูบ้าน หรือประตูห้องถ้าทำได้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาได้สะดวก หากทำไม่ได้ให้พยายามทิ้งร่องรอย หรือข้อความไว้ใกล้ประตู เช่นเขียนคำว่า ช่วยด้วย หรือสโตรกบนกระดาษ และวางในจุดที่มองเห็นง่ายที่สุด เพื่อให้คนที่เข้ามาพบรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ในระหว่างนี้อย่าปล่อยให้สมองหยุดทำงานพยายามขยับดวงตามองรอบๆห้องหรือคิดถึงสิ่งต่างๆ เพื่อกระตุ้นสมองส่วนการประมวลผลให้พยายามพูดชื่อของตัวเองชื่อคนในครอบครัว หรือที่อยู่แม้ จะพูดไม่ชัดแต่เป็นการฝึกให้สมองส่วนภาษายังทำงานอยู่ เพราะเมื่อเซลล์สมองขาดเลือดมันจะเริ่มหยุดการสื่อสารกับร่างกายการพูด และคิดซ้ำๆจะช่วยกระตุ้นให้เซลล์ที่ยังมีชีวิตเชื่อมต่อกันต่อไปได้อีกระยะ หากเริ่มมีอาการชาตามปากหรือลิ้นอย่าพยายามกัดฟันแน่นหรือดึงลิ้นออกมา เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บให้พยายามเปิดปากเล็กน้อย และหายใจทางปากสลับกับจมูก เพื่อให้ระบบทางเดินหายใจยังทำงานต่อเนื่อง บางคนที่เคยผ่านเหตุการณ์นี้เล่าว่าการตั้งสมาธิในช่วงเวลาวิกฤตสามารถช่วยควบคุมอาการได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อร่างกายเริ่มชาให้หลับตา และนึกภาพว่าเลือดกำลังไหลไปเลี้ยงสมองช้าๆ ใช้จินตนาการช่วยให้ร่างกายสงบ เพราะจิตใจที่สงบจะทำให้ร่างกายปล่อยสารเคมีที่ช่วยลดความดัน และบรรเทาอาการเกร็งของหลอดเลือดได้เล็กน้อย เมื่อได้ยินเสียงไซเรนหรือเสียงคนเข้ามาอย่าตกใจพยายามขยับมือหรือเท้า เพื่อแสดงว่าคุณยังรู้สึกตัว เพราะการตอบสนองนี้ จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ประเมินอาการได้เร็วขึ้นหากพวกเขามาถึงขณะที่คุณยังพอ มีสติให้บอกเวลาที่อาการเริ่มต้นโรคประจำตัวยาที่กินอยู่ประจำ และแพ้ยาใดบ้างหากพูดไม่ได้ให้ใช้การชี้ หรือเขียนบนพื้นผิวใกล้ตัวแทน ขั้นตอนทั้งหมดนี้ดูเหมือนมาก แต่ในความจริงคือการรักษาชีวิตภายในไม่กี่นาทีแรกก่อนถึงมือแพทย์ทุกการ